สวัสดีครับอยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม YUGIOH GX Tag Force 3 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มาวันนี้อยากจะเล่นเกมยูกิกันนะฮะ เปลี่ยนบรรยากาศจากเกมมวยปล้ำนะฮะ มาเล่นเกมการ์ดกันบ้างละกันนะ กับ deck ที่ต้องบอกว่าเอาตรงๆนี้เป็น deck หนึ่งที่ก็อยากเล่นนะ ถือว่าอยากเล่นนะฮะ ก็ลองจัดดูนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีประสิทธิภาพดีพอที่จะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะกับ deck Burn It Down นะ
Burn it down!
นี่ฮะ มาเป็นเซตโรลินเลยเชียวนะ Burn It Down ก็จะเป็น deck ที่อารมณ์ประมาณแบบว่าเน้นลด life point คู่ต่อสู้นั่นแหละนะฮะ ก็ deck นี้เราใส่มา 42 ใบนะ หลักๆที่เราจะเน้นเลยก็คือนี่ครับการ์ดนี้เลยนะ เป็น อะไรนะ โรคไข้หวัดหนูใช่ไหมไข้หวัดแมวอะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันละกันนะฮะ ก็จะมี Beast Spear ครับนะ ถ้า monster คู่ต่อสู้นะครับ โจมตีมานะ ตัวนี้จะไปสวมใส่นะ แล้วพอถึง turn ของคู่ต่อสู้นะครับ จะทำลายนะ ทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวที่เป็น monster สวมใส่นะครับ ลดพลังโจมตีลด life point ตามพลังโจมตีของ monster ที่สวมใส่ได้เลยนะสำหรับ Beast Spear นะครับ แล้วก็จะมี Dark Room นะครับ of Nightmare นะ นี่ประตูแห่งฝันร้ายนะ ยามค่ำคืนนะ ทุกๆ damage ที่นะครับ โดนลด life point ฝั่งตรงข้ามนะ จะโดนลด life point เพิ่มอีก 300 นะ ของการ์ดนี้นะครับผมนะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Dark Snake Syndrome ฮะ นี่ก็จะเป็น การ์ดนี้นะ ทุกๆ turn นะครับ ทุกๆ1 turn นะ ก็จะลด life point 200 ทั้งฝั่งเราและฝั่งคู่ต่อสู้นะครับ แล้วก็ turn ถัดไปนะ ก็จะเพิ่ม 2 เท่าไปเรื่อยๆ ทวีคูณไปเรื่อยๆ นะครับผมนะ ก็สำหรับ Dark Snake Syndrome นะ แล้วก็จะมี Des Koala ครับ ถ้าการ์ดนี้ถูกหงายหน้ามานะ ก็ลด life point 400 ต่อ การ์ดบนมือของคู่ต่อสู้นะครับผมเนาะ ซึ่งจริงๆอย่างที่บอกไปคือตัวเนี้ยนะครับ จะต้อง combo กับการ์ดใบนี้นะ ในส่วนของ Des Wombat นะครับไอ้หนูเนี่ยแหละนะฮะ ก็ทุกๆ damage ที่เรานะครับผมนะ โดนลด life point มานะ จะกลายเป็นศูนย์ทันที ก็เอาง่ายๆว่าก็คือจะลดแต่ฝั่งตรงข้ามอย่างเดียวนะ ไม่ลดฝั่งเรานะตราบใดที่มีไอ้หนูตัวเนี้ยนะฮะอยู่ในสนามนะครับ Dimension Wall ฮะ monster ที่โจมตีมา monster คู่ต่อสู้ถ้ามีการลดเรียกว่าอย่างไรนะ มี damage นะฮะ damage นั้นจะไปหา monster เรียกว่า damage นั้นจะไปลด life point ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็จะมี Giant Gem นะฮะ ถ้าการ์ดนี้ถูกทำลายครับลด life point 500 นะ แล้วก็จะสามารถ Special Summon ตัวนี้ลงมาได้เพิ่มอีก 2 ตัวนะฮะ ถ้าอยู่ใน deck เนาะ แต่ถ้าอยู่บนมือก็คือลงมาได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับ Giant Gem นะ แล้วก็จะมี Gravity Bind ฮะ Monster Level 4 หรือต่ำกว่า ไอ้ Monster Level 4 หรือสูงกว่านะครับ จะไม่สามารถโจมตีได้นะครับ แล้วก็จะมี Judgment of Anubis ฮะ ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบครับ negate การ์ดเวทมนต์นะครับผมเนาะ แล้วก็สุ่มทำลาย จริงๆก็น่าจะเป็นทำลาย monster นะครับผมนะที่พลังโจมตีสูงที่สุดนะครับของฝั่งคู่ต่อสู้และลด life point ฝั่งคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ Lava Golem ฮะ อัญเชิญแบบพิเศษโดยการนะบูชายัญ monster 2ตัวของฝั่งตรงข้ามนะ ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมนะ แล้วก็ monster ตัวนี้ครับจะลด life point ผู้ที่ควบคุม 1,000 นะ ก็เอาง่ายๆไปลดฝั่งตรงข้ามเลย 1,000 นะสำหรับ Lava Golem นะฮะ แล้วก็จะมี Limit Levels Level Area B นะครับผมนะ ทุกๆ monster level 4 หรือสูงกว่านะครับ ที่หงายหน้านะจะเปลี่ยนแนวนะครับ จากโจมตีเป็นตั้งรับนะ แล้วก็จะมี Magic Cylinder ฮะกระบอกเวทมนต์นะ สะท้อนพลังโจมตีของ monster ได้ 1 ตัวเมอามาชูมารอนฮะ ถ้าการ์ดในนี้การ์ดนี้คว่ำอยู่นะ แล้วถ้าถูกเปิดหงายออกมานะครับผมนะ จะลด life point คู่ต่อสู้ 1,000 นะครับ แล้วก็จะมี Messenger of Peace ฮะ monster พลังโจมตี1,500หรือสูงกว่านะจะไม่สามารถโจมตีได้ครับ แต่เราจะต้องจ่าย life point 1,000 นะ เพื่อที่จะรักษาการ์ดนี้ให้คงอยู่ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Mirror Force แล้วก็จะมี Ojama Trio ครับนะสเปนะเอา Ojama token 3ตัวครับจาก deck ฝั่งคู่ต่อสู้นะครับผมเนาะแล้วถ้าโทเค็นถูกทำลายนะ จะลด life point 300 point ต่อโทเค็น1ตัวนะสำหรับ Ojama Trio แล้วก็จะมี Person of Old Man ฮะ ก็จะมีเอฟเฟกนะครับผมนะ คือจะสามารถนะเพิ่ม life point ของเรา1,200หรือลด life point 800 ของคู่ต่อสู้ได้นะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี Secret Bubble ฮะ Secret Barrel เนาะใช่ไหมเออถ้าอ่านถูกไงขออภัยด้วยละกัน <laughs> อ่านถูกอ่านผิดไงขออภัยด้วยละกันนะฮะลด life point นะครับผมนะ ตามจำนวนการ์ดที่อยู่บนมือนะ คูณ 200 นะครับผมเนาะแล้วก็จะมีดาบผนึกแห่งแสงฮะ แล้วก็จะมี Wave Motion Cannon นะครับทุกๆ main phase ของเราฮะจะวางเคาน์เตอร์ 1 เม็ดนะครับผมนะ ถ้าจะใช้งานก็คือนะเคาน์เตอร์ 1 เม็ดฮะลด life point คู่ต่อสู้ 1,000 ถ้ามี 8 เม็ดก็ 8,000 พอดีนะ อะไรประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ deck ของเรา Burn It Down นะจะเป็นอย่างไรรอดูกันได้ครับ ฝากกดติดตามกันให้หน่อยนะช่องของเราครับ NatKhammin Gaming นะฮะ กดไลค์กดคอมเมนต์กันครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับ จะเป็นอย่างไร Let's go กันเลย
Burn it down!
มาตาแรกกันดีกว่าครับ เจอกับโมโมเอะจังนะฮะ เพื่อนของอาสกะนะอาสกะจุน เอ้ยไม่ใช่อาสกะนะฮะนะครับผมนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่า นี่เหมือนมาเจอกับ deck ที่เราไอ้นี่ไว้นะ เหมือนประมาณแบบว่าเราค่อนข้างที่จะ แอบลอก deck นี้มาใช้แหละนะฮะ ก็รอดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรเอาวาง Wave Motion Cannon ไว้ก่อนเลยละกันฮะ รอ8 turn แหละนะฮะลดทีเดียว 8,000 นะ แต่ก็ คงรอไม่นานหรอกนะ ถ้ามีพวกพายุใหญ่อะไรมาพวกนี้นี่ก็เสร็จเหมือนกันนะ ยังไงจังหวะนี้อ่ะลงมาเป็น Giant Rat ฮะอ่ะตีมา นี่เจอ เดสโคล่าไปก่อนฮะ ลดไป 400 เอฟเฟกของเดสโคล่าลดไปอีก 2,000 ใช่ไหม นี่มี 4 มี 5 ใบก็ 2,000อ่ะ Messenger of Peace ฮะ นี่ใช่ไหม อย่างที่บอกไปแล้ว คือเราก็เล่นตาม deck ของเขาเลยแหละนะครับผมเนาะ มาเรามี Giant Gem แล้ว เราหมอบ Beast Spear ไปก่อน หมอบ Judgment of Anubis ไว้ฮะ แล้วก็ยังไงเราก็ตีไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าพลังโจมตี เราแค่1,000เดียวนะ1,100เอง เพราะฉะนั้นตั้งรับไว้แหละ จบ turn ครับ มา โมโมเอะทำอะไร เรามีตัวบล็อกชั้นดีไว้แล้วนะหนึ่งอย่างนะฮะ ก็คือพลังตั้งรับเราสูงเนี่ยแหละนะ แล้วก็จะมี Judgment of Anubis ด้วยอ้าว Beast Spear ฮะ ไปฝังตัวไว้ก่อน เตรียมลด life point เพิ่มยังไง ส่งเป็นคิตตี้ อะไรเนี่ย ไอตัวนี้นี่ทำอะไรได้มั่งเนี่ย ผมยังไม่ทันอ่านเลยนะเนี่ย อ่ะ เรามี Wave Motion Cannon 2ใบแล้ว ยังไงต่อเอา หมอบไปก่อนแล้วกันฮะ จริงๆ เราก็น่าจะลง Lava Golem ไว้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวฝั่งนู้นมันก็ลง monster อยู่ดีแหละจบ turn ไปก่อนฮะ เราไม่ตีครับ เพราะว่าถึง turn เธอเมื่อไหร่ก็แตกฮะ ด้วย Beast Spear เนี่ยแหละ ลดไปอีก 1,400คือถ้าเน้นเน้นจบจบไวๆนี่ก็อ่ะนี่เลยละกันนะ มาลดไปอีก100ฮะ ไม่ให้ตีใช่ไหมอ่ะลงมาเพิ่มฮะ เป็นอ้อเดสวอมแบทฮะ ยังไง จบ turn ไปก่อน draw อ่ะเรามีอีกใบหนึ่งฮะ มา ลง monster ใช่ไหมไปซะปานี่อ่ะ เอา Lava Golem ไปกินไป นี่ฮะ นี่3,000เราให้พลังไอ้ monster พลังโจมตี3,000เชียวนะ จบ turn ไปก่อนครับ ยังไงเธอก็ตีไม่ได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าโดนฮะ อ่ะ นี่อ่ะจั่วมาอีกใบ อ่ะ Lava Golem ฮะ ลดไป1,000 ยังไงจังหวะนี้ ฝั่งโน้นMessenger of Peace อีกไม่ใช้แล้วเว้ย เธอบอกไม่ใช้แล้วเว้ย เอาตีตีเลยละกัน ตีใส่เดสโคล่าแตก ยังไงอ้าวโอ้โห นี่ไง เนี่ยแหละ อย่างที่บอกไปฮะ นี่ใช้ deck ของเธอเนี่ยแหละนะ มา โมโมเอะจัง เธอน่าจะจบแล้วแหละนะ ใช้เอฟเฟกของเว็บ Motion Cannon ฮะ ลดไปเลยนี่เรียบร้อย เรามี 4 เม็ดก็ 4,000 พอดีนะฮะ จบปะ นี่ฮะ ตาแรกเราแทบจะ โอ้ยแทบจะไร้ขีดข่วนนะไปเดี๋ยวไปดูอีกตากันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรไปฮะ
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
มาตาที่สองกันดีกว่าครับ เจอกับทางด้านของเอลไคเซอร์นะ นี่ครับเรียวไคเซอร์นะ มาดูกันดีกว่า deck ลด life ของเรานี่จะเป็นอย่างไรนะ คือตั้งใจไว้ว่านะก็ combo นะฮะของ deck นี้ไม่มีอะไรเยอะมากมายเลยฮะ combo ของ deck เราก็คือ เรียกว่าถ้ามีไอตัวหนูนะ ไอตัวที่บล็อกในส่วนของเวทมนต์กับดักอะไรพวกนี้ได้นะฮะ ไอบล็อกการโจมตีได้นะ แล้วก็ลด life ไปเรื่อยๆนะ ก็ถือว่าน่าจะเป็น deck หนึ่งที่ตอบโจทย์สุดแล้วแหละนะฮะ แต่ก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไร มาหมอบไปก่อนฮะ จบ turn มา เรามีมาชูมารอนไว้แล้วนะ แต่ว่าถ้ามันมีการ์ดที่ทำลายการ์ดหมอบนี่ก็โอ้นั่นไง พูดปุ๊บก็โดนปั๊บเลยปะโถเอ้ย มาเปิดการ์ดนี่ก่อนเลยโอจามะทริโอฮะ มายังไงเอา spam โอจามะโทเค็นไป3ตัวก่อนแล้วกัน จังหวะนี้ฮะ ส่วนมาชูมารอนของเราแตกเรียบร้อยดี เอาบูชายันส่งเป็นไซเบอร์ออก้าครับ ยังไงตีมาพลังโจมตี1,900ตีแตกไปก่อน หมอบหนึ่งครับ จบ turn draw นี่เรามีหนูมาแล้ว เราขาดแค่การ์ดที่เป็นไอ้นี่ฮะ การ์ดที่บล็อกพลังโจมตีแล้วก็ ขยันลด life อ่ะนะฮะ Dark Snake นะไข่พิษงูเนี่ยแหละ นะก็รอดูกันว่าเราจะสามารถ โอ้ การ์ดอะไรเนี่ย น่าจะเอาเป็น Future Fusion มานะ ดูจากทรงแล้ว นี่ Cyber Phoenix ฮะ ฮะตีมา เอากระบอกข้าวหลามไปก่อนเลยละกันจังหวะนี้Magic Cylinder ฮะ ไป1,900โอ้ย กับดักใช้งานไม่ได้เหรอ แตก Giant Gem ฮะ นี่ลดไปก่อนเลย500ฮะ แล้วก็จะ spam Giant Gem มาอีกตัวหนึ่ง นะเพราะว่าบนมือเรามีตัวหนึ่งแล้วไง นะฮะเอาแล้วตีมาอีกทีหนึ่งเราก็ลดไป200เอฟเฟกต์ Giant Gem ลดไปอีก500นะนี่ ยังไงจังหวะนี้ เราต้องมีการ์ดที่แบบว่าไม่ให้โจมตีอ่ะ draw Judgment of Anubis ฮะ หมอบหนึ่ง ไปลดไปก่อนฮะ800ไปลดไป ยังไงจังหวะนี้ เราต้องเอาใจแอนเจมมาตั้งรับแล้วแหละนะ โอ้สงสัยเราต้องโดนอีกรอบนึงแล้วแหละอ่ะจบ turn ไปก่อนครับ โอ้ การ์ดเมื่อกี้ยังงงๆอยู่เลยนะโอ้โหกระบอกข้าวหลามเราใช้ไม่ได้เนี่ยฮะ แสดงว่าไอ้การ์ดใบนี้นี่คือลดไป500ก่อน น่าจะไม่ protect เวทกับดักแน่ๆฮะดูจากทรงแล้ว ที่จะ มีผลเนาะ จบ turn หมอบอีกหนึ่งฮะ ฝั่งนู้นหมอบเยอะจัง มาเรามี limit reverse level B นี่อัดไปตั้งรับก่อน นี่เอฟเฟกของฝั่งนู้นฮะ การ์ดทุกใบก็ต้องตั้งรับใช่ไหมแล้วก็เอาไอ้หนูไปตั้งตีก่อน ไอ้หนูนะ ตีไปพลังโจมตีตีใส่ไซเบอร์ออก้าเลยแล้วกันเอฟเฟกโอ้ ทำอะไรอ่ะโอ้ทำลาย แต่ว่าเราก็ตีแตกไปก่อนแล้วกัน จบ turn ฮะ ฝั่งนู้นน่าจะใช้ไอ้นี่แน่เลยฮะดูจากทรงแล้วน่าจะ Future Fusion ฮะการ์ดนั้นอ่ะ นะนั่นไงว่าแล้ว Future Fusion จริงด้วยฮะ เป็น Cyber Twin นะเอา Cyber Dragon 2ตัวลงสุสาน หมอบคว่ำไปหนึ่งครับ ยังไงจบ turn ตอนนี้อยากได้การ์ด Metamorphosis มากเลยอะนะ มา level limit level B ฮะ monster ก็จะตั้งรับไปก่อนแต่เราว่าเรายังไม่ตีแล้วกันนะ รอดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะคือตีนี่คือไอตัวนั้นมันตั้งรับอยู่แล้วไงดาบผนึกแห่งแสงฮะไม่ให้เราตี ตอนนี้คืออยากได้การ์ดที่มาทำให้ monster ของเรานี่คือนะ อยากได้การ์ดที่แบบว่านะไอพวกลด life ทั้งหลายแหละให้มันมาซะหน่อยอ่ะมา field เต็ม <laughs> field เต็มโอ้โห Cyber Twin กูลงสุสานซะอย่างนั้นจบ turn ไปเลย <laughs> field เต็มซะอย่างนั้นอ่ะ Wave Motion Cannon ไปก่อน แล้วก็จบ turn ไปฮะ field เต็มโอ้โห <laughs> ไคเซอร์เรียวโอ้โหไคเซอร์เรียวบอกอะไรวะเนี่ย monster กูปะโถเอ้ย และไอตัวหมอบนี่คืออะไรเราก็ไม่รู้ด้วยนะเพราะว่าเรายังตีไม่ได้นะ draw Wave Motion Cannon อีกใบหนึ่งฮะ จบ turn ไปก่อน นะดาบผนึกแห่งแสงไปซะแล้ว นี่ฮะ ข้อเสียของ monster เยอะๆนี่คือเนี่ยแหละโอ้โห field เต็มฮะเรียบร้อยยังไง มา draw Lava Golem ฮะ เอาอัญเชิญไปเลยไหม Lava Golem ฮะ เอา Cyber Phoenix ครับกับทางด้านของนี่ไอ้การ์ดปริศนาเนี่ยไม่รู้คือการ์ดอะไร ไปตั้งตีซะ Lava Golem เอฟเฟกของ limit level B ฮะ monster ทุกตัวก็จะตั้งรับอ๋อเป็นไซเบอร์แอปเซอร์จบ turn ไหมฮะเราตีไม่ได้อยู่แล้ว คือเราตีก็ได้นะแต่ว่าลด life ไปก่อนเลย 1,000 Lava Golem ฮะ มายังไงจังหวะนี้ โอ้ชุบชีวิตฮะ ชุบเป็นอะไร Cyber Dragon แต่ว่าติด limit level B สิ่งเดียวที่จะกู้สถานการณ์ได้ก็คือน่าจะเป็นพายุใหญ่แล้วแหละนะฮะฝั่งโน้นน่ะ เพราะว่าพายุใหญ่นี่คือน่าจะทำลายการ์ดทุกใบนะกับดักเวทมนต์นะ แต่ว่าเรายังมีการ์ด ไพ่ตายอยู่นะนี่ Lava Golem ฮะลดไปอีก 1,000นะ นี่เราก็จะกัดกินนายไปเรื่อยๆนะ เราไม่ตีหรอกพูดเลย คือต้องมีพายุใหญ่แหละ ถ้าไม่มีพายุใหญ่นี่คือทำอะไรไม่ได้ฮะพูดเลย Wave Motion Cannon 4 turn แล้วใช่ไหม เรามี Dark Door อยู่ฮะ Dark Room อยู่ จริงๆเราก็จะใช้ได้เลยนะแต่ว่าเรายังก่อน รอดูความทรมานของการ์ดใบของเอลไคเซอร์ก่อนละกัน Lava Golem ลดไปอีก 1,000 นี่ลดไปทีละพันฮะ แต่ถ้ามีการ์ดนี้ด้วยDark Room ฮะลดไปอีก300ไคเซอร์บอกอะไรวะเนี่ยชักจะปวดหัวแล้วนะ และการ์ดที่หมอบเยอะๆนี่คืออะไรพวก limit reverse อะไรพวกนี้หรือเปล่านะดูจากทรงแล้ว มา ถ้าไม่ใช้แล้วก็ฉันก็จะตีเองแล้วละกันนะ ดูก่อนนะ Cyber Dragon นี่พลังตั้งรับ 1,600เราก็ตีไม่ได้อยู่ดีใช่ไหม มาจบไปเลยละกันจังหวะนี้ฮะ Wave Motion Cannon ไป เรียบร้อย ไปแตกไปเหอะนะ โอเคนี่ฮะ เดี๋ยวอีกสัก turn อีกสักตาหนึ่งกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมพักกันสักแป๊บนะเดี๋ยวกลับมานะครับผมเอลไคเซอร์บอกกูแพ้ได้ยังไง ฮะ
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาเอาอีกสักตาหนึ่งกันดีกว่าครับผมนะเจอกับทางด้านของคุณครูนะฮะ คุณครูในอนิเมะนะแต่ว่า ในเกมนี้รู้สึกว่าจะใช้เป็น deck ลด life นะฮะ deck เพิ่ม life point นะแต่ว่าถ้า เรียกว่าอย่างไรดีอะถ้าเพิ่ม life point ให้กับฝั่งเรานี้เนี่ยจะลดเป็น life point คู่ต่อสู้นะ นะครับหมอบหนึ่งอย่าบอกว่ามันคือการ์ดนะใบนั้น น่าจะยังไม่มาเนาะดูจากทรงแล้วมา ขอหมอบใจเจมไว้ก่อนแล้วกันฮะจังหวะนี้ แล้วก็อ่ะขออนุญาตลด life point ก่อนนะคุณครู ลดไปก่อนเลย800นี่ เรามีหนูมาแล้วนะแต่ว่าเรายังขาดการ์ดที่เป็นการ์ด key หลักๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นจบ turn ไปก่อน คือ combo หลักๆนะของการ์ดใบนี้ก็คือจะต้องมีพวกการ์ด โอ้การ์ดนี้คือการ์ดอะไรเนี่ย Nurse โอ้ โหขยันลด life ซะด้วยสิดูจากทรงแล้ว ยอมแตกไปก่อนฮะ Giant Gem เพราะว่าเราจะลด500นี่ลดไปก่อนเลย500ฮะคุณครู แล้วก็เราจะ special summon ครับ Giant Gem มาได้2ตัว นี่แต่ว่า summon มาในเวอร์ชั่นที่เป็นพลังโจมตีนะฮะฝั่งนู้นหมอบหนึ่งแฮะ ยังไง draw เปิดการ์ดนั่นไงว่าแล้ว นี่ฮะการ์ดใบนี้ก็จะเป็นการ์ดที่แบบว่าถ้า เรานะฮะเพิ่ม life point ให้กับฝั่งตรงข้ามนะ จะกลายเป็นลด life point ทันทีนะฮะก็ถือเป็นการ์ดหนึ่งที่ค่อนข้างอันตรายอยู่เหมือนกันนะ มาเรามีอะไร Lava Golem ใส่ไปเลยละกันจังหวะนี้ฮะ monster สองตัวตรงนั้นนี่มันก็น่าจะลด life point เยอะเยอะได้อยู่นะ ดูจากทรงแล้ว นี่ Lava Golem ไปซะเอฟเฟกของ Burning Agri ฮะ จะเพิ่ม life point เราแต่ว่าดูจากทรงแล้วลด life point 1,000นั่นไงว่าแล้ว เอาใจเจมาตั้งรับไว้ก่อนแล้วกันฮะ แล้วก็เอาเป็นนี่เลย Wave Motion Cannon ฮะ แล้วก็จบ turn ไปก่อน ให้มันตี monster เราเนี่ยแหละ เราจะได้ลด life point ไปฮะ ลดไป500เอ้ยลดไป1,000ฮะ จาก Lava Golem ฝังแบบลวกๆครับ ลด life point 800ฮะ เอา ตัวนี้กลับมานางพยาบาลเหรอ ลงมาอีกเป็นนางฟ้าฉีดยาลิลลี่ฮะ ยังไงจังหวะนี้เอาตี ยังไม่ใช้แล้วกันฮะ ลิลลี่น่าจะยังไม่ใช้เอฟเฟกฮะแสนเจมลดไปก่อนเลย เออ ลดไป500ครับ จากนั้นก็ไอ้นางฟ้าก็ตีมาใช่ไหม ลดไปอีก500เออ ลดไป มา เพราะว่าเราเก็บกระบอกข้าวหลามไว้ให้เธอ Lava Golem ไปซะ เออ นี่ Magic Cylinder ฮะ กระบอกข้าวหลาม เอาไปเต็มๆ3,000ยังไงจังหวะนี้จบ turn ฮะ มา ก็น่าจะจบแล้วแหละนะเนี่ย อ่ะ จริงๆเราใช้ Wave Motion Cannon ลดไปเลยก็ได้นะ แต่ว่า หรือว่าเราจะใช้ Lava Golem เลยก็ได้ก็แล้วแต่นะฮะ แต่ว่านี่เรามีสิ่งดีๆ ที่จะมอบให้เธอ ดาบผนึกแห่งแสง แล้วก็ Wave Motion Cannon ไปเลยละกันฮะ ปิดฉากไป เสียดายว่า combo ที่ผมกล่าวมานี่คือมันไม่ขึ้นมือเลยนะเนี่ยฮะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าละกันนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันต่อละกันนะ กับ deck ลด life นี่แหละนะฮะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะสำหรับ deck Burn It Down นะฮะ เออ deck ลด life point นะครับผมนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะของ YUGIOH ก็เดี๋ยวจะมาเล่น deck นี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ใครที่ชื่นชอบนะฮะ ฝากกดติดตามกันให้หน่อยนะฮะ ช่องของเรานะ NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรมารอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ
Master JP Beats.